ประหยัดอะไรได้ก็ควรประหยัดนะครับ นี่ก็ อายุรุ่นเราคราวเดียวกันนะ รุ่นรุ่นเราแบบเนี้ยนะ บางทีการหาเงินหรือ การจะคล่องแคล่วแบบเดิมอ่ะ มันก็ทำยากนะ อันนี้ก็ จะให้มาดูว่าผมก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยฮะ อย่างพริกเนี่ย บางทีเราเห็นว่าสิบยี่สิบบาทที่เราไปซื้อตลาดอ่ะ บางทีเนาะ ไหนจะสารพิษ ไหนจะเงินที่จะต้องเสียไป ปลูกเอาไว้นะครับ ถ้ามีที่ว่างๆเล็กๆน้อยๆนี่ผมก็ไม่ได้เยอะนะ จากเขตนี้มาหาตรงนี้ก็นิดเดียวเอง ปลูกไว้เนี่ย แล้วก็มีสมุนไพรรางจืด เอาไว้สำหรับ ต้มน้ำ ต้มน้ำ อาบ แล้วก็ใช้ดื่ม ตะไคร้อย่างเงี้ยฮะ ก็ปลูกเอาไว้ เนี่ย ที่แบบนี้ฮะ <coughs> จริงก็ ปลูกไว้เถอะ มะกรูด นี่มะกรูด มะนาว อะไรที่มันประหยัดได้เราก็ประหยัดนะ เห็นเล็กๆน้อยๆบางทีแต่ละเดือนแต่ละวันนี้มันใช้หลายเงินเหมือนกันนะ อายุอย่างเราๆแล้วเนี่ย เราจะไปกับเก็บเงินหาเงินอย่างเหมือนเมื่อก่อนนะมันค่อนข้างจะลำบาก ยากหน่อย ถึงแม้ว่า จะ มีบำนาญกินหรือว่าจะมีเงิน เอ่อชดเชยอย่างอื่นเข้ามานะนะ แต่บางทีอันไหนที่เราเซฟเอาไว้เราก็น่าจะ เก็บ เก็บเอาไว้บ้างนะ ก็เนี้ยฮะ ปลูกไว้เถอะครับ ไม่เสียหายมีพี่เอ่อที่เล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ปลูกเอาไว้นะ อันนี้ก็ให้ดูนี่พุกพริก ก็จะบอกไว้ว่าพริกก็ปลูกเป็นพริกไปนะ ผมก็มีตะไคร้ สี่ห้ากอนะอยู่ อ่ะนี่ช่วงนี้ฝนตกเยอะยากจะไอ้นี่หน่อยพอดีช่วงนี้ก็คือไปทำร้านอยู่ที่อยุธยา ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดู <coughs> นี่ฮะ ดูก็ดูแล้วกันนะ นี่ก็คือ มันผมก็มันเด็ดกินอยู่เรื่อยๆนะ ปลูกหลายๆต้นอ่ะ เราก็จะมีกินทุกวันแหละ เพราะเรากิน คนไทยเนาะ กินพริก กินพริก กินอันนี้อยู่แล้ว นี่ก็ เนี่ยมาดู อันนี้ก็คือปลูกหาเป็นรายได้เสริม ก็อายุอย่างเราจะไปทำงานอย่างเขาก็ไม่จะไม่ไหวฮะอันนี้ผมก็เลี้ยงปลาไว้ด้วย เลี้ยงปลาไว้ด้วย แล้วก็ เอ่อ <coughs> เอาไปขาย ปลานะ เอาก็ไปขายได้ขายได้นะ ครับผม อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดครับ ขอบคุณมากครับ มีอะไรพูดคุยกันนะ สวัสดีครับ